Apple Intelligence คืออะไร Apple Intelligence ไม่ใช่แค่ generative AI แต่พัฒนาเป็น AI Agent แล้วมันคืออะไร ทำอะไรได้บ้าง สรุปครบจบในไม่กี่นาที เป็นไปตามคาดว่างาน WWDC สองพันยี่สิบสี่ Apple จะต้องมีการพูดถึง On-Device AI ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีสัญญาณบ่งบอกมาหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวฮาร์ดแวร์ที่รองรับ On-Device AI หรือว่าข่าวความร่วมมือกันกับ Open AI และแล้วก็เปิดออกมาในชื่อว่า Apple Intelligence ที่เป็นการพัฒนา เอ ไอ เข้าไปรวมกับระบบของตัวเอง ดังนั้นเรามาดูกันค่ะว่าแล้ว Apple Intelligence น่ะมันคืออะไร แล้วมันจะมีผลต่อการใช้งานของเราอย่างไร แล้วอนาคตต่อจากนี้ล่ะ มันจะเป็นยังไง ซึ่งเนี่ยถือเป็นการเข้าสู่อีกยุคหนึ่งของ เอ ไอ ที่เราจำเป็นต้องรู้แล้วล่ะ Apple Intelligence คืออะไร Apple Intelligence คือระบบ เอ ไอ ขั้นสูงสำหรับ iPhone iPad และ Mac ที่ใช้ Generative AI Model ร่วมกับข้อมูลต่างๆ ที่เป็นบริบทเฉพาะของผู้ใช้งาน ใช่ค่ะ ระบบ เอ ไอ ของ Apple ผสานเข้ากับระบบปฏิบัติการเลย จึงได้มีข้อมูลต่างๆของเรา แล้วก็เลยเข้าใจบริบทของเรา รวมถึงเห็นหน้าจอของเราด้วย จึงรู้ว่าควรตอบสนองเราอย่างไร จึงไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากเหมือนกับเวลาที่เราใช้ ChatGPT นะคะ Apple Intelligence ได้นำ เอ ไอ ที่ปรับให้เป็นส่วนตัวมาไว้ในมือของเรา ลองจินตนาการดูค่ะว่า iPhone ของเราสามารถจัดลำดับความสำคัญของการแจ้งเตือน ลดการรบกวนด้วยการแสดงเฉพาะการแจ้งเตือนที่อาจจำเป็นต้องโต้ตอบในทันทีเพื่อไม่พลาดสิ่งสำคัญ สามารถบันทึกเสียง ถอดเสียงแล้วสรุปเนื้อหา หรือใช้เครื่องมือสำหรับการเขียนที่ช่วยเราเขียน แก้ไข ตรวจสอบ และสรุปเนื้อหาได้อย่างง่ายดายในแอปพลิเคชันต่างๆ อย่างเช่น Mail Notes และ Safari ทั้งหมดเนี้ยอาศัย เอ ไอ ทำให้เราเลย Apple Intelligence ยังมีเครื่องมือในการสร้างภาพให้เราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อความบันทึกหรือการนำเสนอ เราก็สามารถสร้างภาพที่ปรับแต่งได้สำหรับโอกาสพิเศษ เพิ่มความสนุกและความเป็นเอกลักษณ์ให้กับการสนทนาด้วยอีโมจิที่สร้างเองได้ไม่ซ้ำใคร หรือว่า Clean Up บนแอป Photos ลบสิ่งที่ไม่ต้องการออกจากภาพได้ และทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นบนอุปกรณ์ของเราเอง ที่ยังรักษาความเป็นส่วนตัวของเราไว้ด้วย ทำได้ยังไง ต่างจาก ChatGPT ยังไงหรอ ตอนนี้เรามาดูแนวคิด On Device เอ ไอ ของ Apple กันหน่อยค่ะ แนวคิดก็คือการประมวลผล เอ ไอ ทั้งหลายเนี่ยมันจะเกิดขึ้นที่อุปกรณ์ของเราเลย ไม่ได้มีการส่งไปที่อื่น ซึ่งมันก็จะแตกต่างจาก เอ ไอ แบบอื่นๆ หรือว่าแบบเดิมๆ ที่มักจะต้องพึ่งการประมวลผลบนคลาวด์นะคะ ก็ลองคิดดูสิคะว่าถ้าเราจะต้องส่งข้อมูลส่วนตัวของเราจำนวนมากมาย ไปประมวลผลบนคลาวด์เนี่ยมันก็ดูจะน่ากลัวไปนิดนึงใช่ไหมล่ะคะ การทำงานของ On Device เอ ไอ แบบนี้ก็จะทำให้ข้อมูลส่วนตัวของเรายังคงอยู่บน iPhone หรือ iPad ของเราเอง ด้วยความสามารถของชิป เอ สิบเจ็ด Pro และชิปตระกูล M ของ Apple ทำให้ เอ ไอ สามารถทำงานที่ซับซ้อนได้ โดยไม่ต้องส่งข้อมูลไปยังเซิร์ฟเวอร์ภายนอก ทำที่อุปกรณ์ของเราได้เลย ซึ่งก็ไม่เพียงแต่ปกป้องความเป็นส่วนตัวของเรา แต่ยังเพิ่มความเร็วและประสิทธิภาพด้วย แต่ใช่ค่ะ การทำแบบนี้ต้องอาศัยฮาร์ดแวร์ที่มีประสิทธิภาพเพียงพอ ซึ่ง Apple ก็เตรียมรองรับไว้ระยะหนึ่งแล้ว ที่เอิญบอกว่ามันมีสัญญาณบอกมาก่อนหน้านี้แล้วว่า Apple กำลังมุ่งสู่ On-Device AI เพราะฮาร์ดแวร์ช่วงหลังๆของเขาน่ะ มันดูพร้อมสำหรับสิ่งนี้มากๆนั่นเอง แต่ก็มีกรณียกเว้นเหมือนกันนะคะ เพราะ เอ ไอ Model ที่ run on device ได้ก็ต้องมีขนาดเล็กพอสมควรจากข้อจำกัดด้านฮาร์ดแวร์ ดังนั้นกรณีที่ค่อนข้างจะซับซ้อนต้องการใช้โมเดลขนาดใหญ่ขึ้น ก็จะต้องส่งข้อมูลบางส่วนไปประมวลผลบนคลาวด์ของ Apple อยู่ดี ซึ่งนี่ก็คือจุดที่ Private Cloud Compute ของ Apple เข้ามาช่วยค่ะ แต่ Apple เขาการันตีนะว่าไม่มีการเก็บหรือว่าเข้าถึงข้อมูลใดๆทั้งสิ้นข้อมูลที่จำเป็นเท่านั้นที่จะถูกส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์เหล่านี้ และก็จะใช้เพื่อดำเนินการตามคำขอของเราเท่านั้น และ Apple เขาก็ได้ออกแบบระบบนี้ให้สามารถถูกตรวจสอบได้ว่าระบบทำงานตามที่ Apple สัญญาไว้จริงๆ เพื่อรักษามาตรฐานความเป็นส่วนตัวในระดับสูงค่ะ และอย่างที่พูดไปตอนต้นเลยค่ะว่า Apple Intelligence น่ะมันไม่ใช่แค่ generative เอ ไอ แต่เรียกได้ว่านี่คือ AI Agent แล้ว AI Agent มันคืออะไรล่ะ ถ้าพูดสั้นๆ AI Agent ก็คือ เอ ไอ ที่สามารถทำงานแทนเราได้อัตโนมัติ รับรู้สภาพแวดล้อมและตัดสินใจเองได้บ้าง ในกรณีนี้คือสามารถดำเนินการและทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันต่างๆแทนตัวเราได้เลยค่ะ มันสามารถที่จะเข้าใจแล้วก็คาดการณ์ความต้องการของเราได้ รู้จักเราและบริบทของเรายิ่งกว่าใครๆอีกนะ ตัวอย่างเช่น มันสามารถวิเคราะห์ตารางเวลาของเรา เข้าใจความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้าง แล้วก็ให้คำแนะนำและทำการดำเนินการที่ปรับเปลี่ยนตามความต้องการของเรา โดยบางครั้งเราอาจจะไม่ต้องสั่งเลยด้วยซ้ำ ไม่ว่าจะเป็นการเตือนเราที่เกี่ยวกับการประชุมสำคัญ คอยสรุปและเลือกแสดงอีเมลที่สำคัญ ช่วยเราเขียนข้อความหรือว่าจัดระเบียบรูปภาพสร้างวิดีโอให้เราเป็นต้น ซึ่ง Apple Intelligence ถูกออกแบบมาให้เป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวที่มีประสิทธิภาพในชีวิตของเราค่ะ โดยมี Siri เป็นส่วนหนึ่งของระบบที่ทำหน้าที่ติดต่อสื่อสารกับเรา และอีกหนึ่งการพัฒนาที่น่าตื่นเต้นก็คือ คราวนี้ Apple รวม ChatGPT เข้ากับ Siri และใช้ ChatGPT โฟร์โอ ฟรีด้วย โดยไม่ต้องใช้บัญชี ChatGPT เลยล่ะ โดย Apple ได้รวมความสามารถของ ChatGPT ซึ่งเป็นผู้นำในตลาด เอ ไอ เข้าไปใน Siri เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้กับ Siri เท่ากับตอนนี้ Siri สามารถใช้ความรู้แล้วก็ความเชี่ยวชาญของ ChatGPT โฟร์โอ สำหรับงานที่ต้องการข้อมูลที่หลากหลายมากขึ้นกว่าเดิม หรือว่าความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ตัวอย่างเช่น ถ้าหากเราต้องการไอเดียเมนูสำหรับมื้อพิเศษ หรือว่าคำแนะนำการตกแต่งบ้าน คราวนี้ Siri จะเก่งขึ้นแล้วค่ะ เขาสามารถใช้ ChatGPT เพื่อนำเสนอคำแนะนำที่สร้างสรรค์และก็ละเอียดได้มากยิ่งขึ้น การรวมกันนี้ทำให้เราสามารถเข้าถึง ChatGPT ได้อย่างไร้รอยต่อ โดยไม่ต้องสลับแอปนะคะ ก็คือไม่ได้ต้องไปเปิดแอปอะไรเพิ่ม ก็แค่ใช้ Siri นั่นแหละ สรุปง่ายๆก็คือมันมี สาม step ค่ะ step แรกใช้ On Device AI บนเครื่องเราเองก่อน แต่ถ้าต้องการพลังงานประมวลผลมากกว่าที่มีอยู่ในอุปกรณ์เพื่อรันโมเดลที่มีขนาดใหญ่เกินกว่าเครื่องของเราจะรันได้ ก็ค่อยไปต่อที่ Private Cloud Compute ของ Apple เอง แต่ถ้าต้องการใช้งาน เอ ไอ ที่มีความรู้มีข้อมูลมากๆ หรือว่ามีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางที่เพิ่มขึ้นไปอีก จึงจะไปที่ ChatGPT ของ Open AI ค่ะ แต่ก็จะมีการขออนุญาตเราก่อนทุกครั้งนะ ซึ่งตัว ChatGPT น่ะเขาถูก train ด้วยข้อมูลจำนวนมหาศาลในอินเทอร์เน็ต ก็เลยรู้เยอะกว่า แต่ Apple Intelligence แม้โมเดลจะเล็กกว่า แต่ก็ทำงานกับข้อมูลต่างๆของเราโดยตรง จึงรู้จักเรามากกว่า มันก็เลยดีกันคนละแบบค่ะ Apple Intelligence นั้นฝังอยู่ในระบบปฏิบัติการและเปิดให้นักพัฒนาใช้ได้ ดังนั้นต่อไปนักพัฒนาก็จะทำให้แอปของเขาใช้ความสามารถต่างๆของ เอ ไอ ได้ง่ายๆ แล้วก็เชื่อมกับ Siri ด้วย Siri ก็จะสามารถรับข้อมูลจากแอปเหล่านั้น และสั่งงานแอปต่างๆเหล่านั้นให้เราได้เช่นกันค่ะ Siri ก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆอย่างรวดเร็ว และทั้งหมดนี้ก็คือการเจาะลึก Apple Intelligence ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่า On-Device AI เนี่ยมันก็จะเข้ามาอยู่ในมือของเราแล้วนะคะ มันก็น่าสนใจนะว่าแล้วในอนาคตการใช้ชีวิตของเราจะเป็นยังไง ถ้ามองในมุมหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีนะคะ ที่เราก็จะได้มี เอ ไอ ที่เป็นผู้ช่วยส่วนตัวที่ใครๆก็ใช้ได้อยู่ในมือเราเลย แต่ว่าถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ปรับตัว แล้วทุกคนล่ะคะ คิดว่ายังไง คอมเมนต์มาคุยกันเลยนะคะ ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์คลิปนี้กันไป แล้วก็กด subscribe กด follow กดกระดิ่งกันไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็ เอ ไอ ในคลิปต่อๆไปนะคะ และขอบคุณสำหรับการรับชมในคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลย กดเลย กดเถิดนะ